I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวดีโรมาโน่ยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะได้ตัวนักเตะชื่อดังเข้าสู่ทีมพร้อมกัน 3-4 คนในช่วงตลาดซัมเมอร์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเหยี่ยวข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้มาแสดงทัศนะในรายการส่วนตัวของเขานะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะยกเครื่องทีมใหม่ทั้งหมดด้วยการคว้านักเตะชื่อดังเข้าสู่ทีมพร้อมๆกัน 3-4 คนในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจากที่มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาแล้วว่าทางกลุ่ม MG พร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลหลักหลายร้อยล้านปอนด์ให้กับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปได้ใช้จ่ายซื้อนักเตะในช่วงตลาดซัมเมอร์และเป็นการทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้กับทางกุนซือชาวเยอรมันรายนี้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะให้การสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่เพื่อแลกกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเจอร์เก้นคล็อปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ โดยทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Daily Breakfast โดยเขากล่าวไว้ว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองกลางและจูดเบลลิงแฮมก็ตกเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่แรกแล้วและน่าจะเป็นนักเตะคนแรกที่ลิเวอร์พูลจะพยายามคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ซึ่งแน่นอนว่าการเสริมทัพด้วยจูดเบลลิงแฮมแค่คนเดียวนั้นอาจจะไม่เพียงพอและชื่อของมาติอุส นูเนสกับลูเบน เนเวสก็คือ2นักเตะกองกลางที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจและมีโอกาสคว้าตัวเข้าสู่ทีมต่อจากจูดเบลลิงแฮมด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลได้กองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมพร้อมกันถึง3คนนั่นก็จะทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและมันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับพวกเขาเลยต่อให้ทั้งนาบีเกต้าอเล็กออกเล็กเชมเลนและเจมส์มิลเนอร์ย้ายออกจากทีมไปพร้อมๆกันหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าลิเวอร์พูลจะไม่เสริมทัพแค่ผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่พวกเขากำลังมองไปที่การเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างน้อยอีกหนึ่งคนและตามข่าวที่ผมได้ฟังมานั้นดูเหมือนว่าทางเจอร์เก้นคล็อปจะชื่นชอบยาสโก กาวดิโอเป็นอย่างมากแต่ด้วยค่าตัวประมาณ100ล้านปอนด์ของเขานั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมาร่วมทีมได้เป็นผลสำเร็จแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลได้เจ้าของทีมคนใหม่ในเร็วๆนี้เรื่องทั้งหมดนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่จะเกิดขึ้นจริง โดยณตอนนี้เจ้าของทีมลิเวอร์พูลได้เข้าใจแล้วว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมให้เข้าสู่ยุคใหม่เป็นการด่วนและการจะยกเครื่องทีมใหม่นั้นจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลและเงินสดจำนวน300ล้านปอนด์นั่นคือสิ่งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นต้องการและผมก็เชื่อมั่นว่าเจ้าของสโมสรจะไม่มีข้อแก้ตัวอะไรอีกแล้วในการใช้จ่ายเงินซื้อนักเตะใหม่เพราะถ้าหากพวกเขายังคงเพิกเฉยและไม่ยอมทำอะไรเลยแล้วก็มันก็จะเสี่ยงต่อการถูกแฟนบอลของตัวเองรุมประท้วงและอาจทำให้กลุ่ม FHG อยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปได้ยากยังไงแล้วแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าทางกลุ่ม FHG จะมอบเงินจำนวนมหาศาลให้กับทางเจอร์เก้นคล็อปซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน คริสตันเชื่อว่าโมเมดซาลาห์หมดน้ำยาไปแล้ว และฤดูกาลหน้าเขาจะไม่ใช่นักเตะตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลอีกต่อไปคริสตันนะครับอดีตยอดกองหน้าของแบล็กเบิร์นโรเวอร์และเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้มาพูดถึงฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำของลิเวอร์พูลในเวลานี้ว่าส่วนหนึ่งนั้นมาจากการที่โมเมดซาลาห์ไม่ใช่นักเตะที่ทีมสามารถพึ่งพาและฝากผีฝากไข้ได้อีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นการถล่มประตูของเขาในฤดูกาลนี้เข้าขั้นย่ำแย่มากๆและถ้าหากสถานการณ์ของเขายังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ผมก็เชื่อเลยนะครับว่าฤดูกาลหน้าโมซาลาห์อาจจะเป็นเพียงแค่นักเตะตัวสำรองเท่านั้นต่อให้ตอนนี้เขาจะเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในทีมณเวลานี้ก็ตาม โดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเคยเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและทำผลงานยิงประตูเกิน 20 ลูกทุกๆฤดูกาลให้กับสโมสรลิเวอร์พูลแต่สำหรับฤดูกาลนี้ถือได้ว่าโมซาลาห์มีฟอร์มการเล่นการถล่มประตูที่ตกลงไปเป็นอย่างมากเพราะนับตั้งแต่ช่วงจบศึกบ็อกซิ่งเดย์นั้นโมซาลาห์ยังไม่สามารถยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยประตูสุดท้ายที่โมซาลาห์ทำได้ก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วและตอนนี้เวลามันก็ผ่านมาเกือบ2 เดือนแล้วที่โมซาลาห์ยังไม่สามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้เลย โดยคริสตันนะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางเดลิเมล โดยเขากล่าวต่อไปว่าผมไม่เคยเห็นโมซาลาห์เป็นแบบนี้มาก่อนเลยเขากำลังดิ้นรนตัวเองอย่างมากในฤดูกาลนี้และการที่ตอนนี้โมซาลาห์มีอายุ 31 ปีแล้วทำให้เกิดข้อสงสัยว่าโมซาลาห์จะยังคงเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของโลกและของลิเวอร์พูลต่อไปอีกหรือไม่ผมไม่อยากเห็นเขาตกอยู่ในสภาพย่ำแย่แบบนี้เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กองหน้าไม่สามารถยิงประตูให้กับทีมได้นั้นสิ่งต่อไปที่เขาจะต้องพบเจอก็คือการถูกรับเป็นตัวสำรองเอาไว้ที่ข้างสนามและโมซาลาห์จะไม่ใช่นักเตะตัวจริงแบบอัตโนมัติอีกต่อไปแล้วแน่นอนว่าถ้าหากนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งปีกขวาของโมซาลาห์สามารถทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องแล้วก็โมซาลาห์ก็อาจจะต้องนั่งเป็นตัวสำรองแบบยาวๆไปเลยก็ได้ ดังนั้นนะครับตอนนี้จึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและต้องดิ้นรนอย่างหนักของโมเมดซาลาห์อย่างแท้จริงแน่นอนว่าผมเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าโมซาลาห์ก็ยังคงเป็นโมซาลาห์คนเดิมเขามีความอันตรายในทุกเวลาและฟอร์มการเล่นของเขานั้นก็สะท้อนถึงสภาพของทีมได้เป็นอย่างดีเพราะทั้งสองสิ่งนี้มันส่งผลโดยตรงซึ่งกันและกันโดยถ้าหากว่าโมซาลาห์นะครับยิงประตูไม่ได้ให้กับทีมอย่างสม่ำเสมอผมก็เชื่อได้ว่าเวลานั้นลิเวอร์พูลก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่เช่นเดียวกันมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มากๆมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับที่นักเตะที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างโมซาลาห์นั้นจะต้องมีฤดูกาลที่ฟอร์มตกบ้างเป็นเรื่องธรรมดาและผมก็เชื่อมั่นว่าฤดูกาลหน้าโมซาลาห์จะกลับมาเป็นยอดดาวยิงคนเดิมอีกครั้งแต่ถ้าหากว่าเจอร์เก้นคล็อปได้เงินซื้อนักเตะใหม่เข้ามาจำนวนมหาศาลและไปคว้าตัวผู้เล่นระดับโลกอายุน้อยเข้าสู่ทีมและเมื่อถึงตอนนั้นโมซาลาห์น่าจะกลับมาเล่นได้ดีเองแต่สำหรับในตอนนี้ผมก็มองว่าเจอร์เก้นคล็อปควรที่จะเริ่มต้นเก็บชัยชนะในศึกพรีเมียร์ลีกให้ได้เป็นนัดแรกเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับลูกทีมจะเป็นการดีที่สุดครับ เจอร์เก้นคล็อปยืนยันเขายังคงทุ่มเทให้กับลิเวอร์พูล 100% และไม่เคยคิดเรื่องการลาออกจากทีมลิเวอร์พูลตามที่สื่อพยายามกระพือข่าวเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนยันความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าตัวเองนั้นยังมีความสุขดีและยังคงทุ่มเทให้กับลิเวอร์พูล 100% กับการทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับแม้ว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเขานั้นกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำและเขาก็เชื่อว่าจะสามารถพาทีมฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้เหมือนกับช่วงปี 2020 ที่ทีมของเรามีผู้เล่นบาดเจ็บและฟอร์มตกกันทั้งทีม โดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 นัดหลังสุดนะครับและการพ่ายแพ้ให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไปถึง 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นคือจุดตกต่ำที่สุดของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่เจอร์เก้นคล็อปรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลโดยลิเวอร์พูลมีคิวพบกับเอเวอร์ตันในวันนี้และจำเป็นจะต้องเอาชนะเอเวอร์ตันให้ได้ในบ้านของตัวเองเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของทีมกลับคืนมานะครับแต่จากการที่เอเวอร์ตันเพิ่งจะเอาชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์อังกฤษได้เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ทำให้ณตอนนี้ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกำลังดีใจสุดๆกำลังใจยอดเยี่ยมสุดๆนะครับและอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา โดยล่าสุดทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้มากล่าวให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports โดยเขากล่าวว่าลิเวอร์พูลของเรานั้นณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆและผมก็ไม่คิดว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวนี้ได้โดยง่ายดายผมมักจะเจอเรื่องแย่ๆและอยู่กับทีมในช่วงตกต่ำอยู่เสมอในการคุมทีมไม่ว่าจะเป็นที่ไมล์05และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งแน่นอนว่ามันมีจุดเริ่มต้นมันก็ย่อมต้องมีจุดสิ้นสุดและก่อนหน้านี้ผมก็เคยมักจะเลือกเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อพาทีมถึงจุดตกต่ำด้วยการลาออกและมองหาสโมสรใหม่แต่สำหรับลิเวอร์พูลณตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นผมเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี 2026 ดังนั้นผมจะสร้างลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่อีกครั้งตั้งแต่จุดเริ่มต้นเพราะผมมีเวลาในการสร้างทีมใหม่เยอะผมขอบอกทุกคนตรงนี้เลยว่าผมมีความมุ่งมั่นเต็มที่ 100% กับลิเวอร์พูลณตอนนี้เป็นอย่างมากทฤษฎี 7 ปีที่หลายคนเคยกล่าวอ้างมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวผมและมันทำอะไรผมไม่ได้ผมจะไม่ทิ้งลิเวอร์พูลในช่วงที่ตกต่ำอย่างแน่นอนและผมจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมคิดเอาไว้ณตอนนี้และข่าวที่ออกมาว่าผมอาจเตรียมที่จะลาทีมลิเวอร์พูลนั้นมันไม่เคยมีอยู่ในหัวของผมเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้สิ่งที่ผมทำได้ก็คือเราจะต้องใจเย็นและมีความฉลาดมากเพียงพอที่จะทำและมีความฉลาดมากเพียงพอที่จะไม่ยอมให้ความกดดันภายนอกมาทำอะไรพวกเราได้และผมก็จะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปทีละเกมทีละเกมความพ่ายแพ้ในช่วงก่อนหน้านี้มันสะเทือนใจของพวกเราเป็นอย่างมากแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราถดถอยเพราะตราบใดที่ทีมของเรามีแฟนบอลหนุนหลังและเข้ามาเชียร์กันในสนามเต็มที่ผมก็จะสู้ต่อไปเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย เอียนรัตเตือนแฟนบอลหงส์แดงให้ทำใจกับการที่กำลังจะเริ่มต้นสร้างทีมใหม่อีกครั้งหนึ่งและอาจจะไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมือหลายปี เอียนรัตอดีตตำนานระดับกองหน้าของลิเวอร์พูลครับออกมากล่าวให้สัมภาษณ์ล่าสุดมันถึงเวลาแล้วที่เจอร์เก้นคล็อปจะต้องกลับมาเริ่มต้นสร้างทีมใหม่ลิเวอร์พูลอีกครั้งตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับหลังจากที่ทีมชุดปัจจุบันนี้ไม่สามารถทำงานที่ดีได้อีกต่อไปแล้วและเมื่อเป็นแบบนั้นลิเวอร์พูลยุคใหม่จำเป็นจะต้องใช้การเรียนรู้ร่วมกันและเรียกฟอร์มการเล่นของทีมออกมาให้ได้แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืน และแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับอาจจะต้องรอคอยความสำเร็จไปอีกนานหลายปีพร้อมยกตัวอย่างว่าก่อนหน้านี้ทางเจอร์เก้นคล็อปยังใช้เวลาสร้างทีมลิเวอร์พูลถึง4ปีเต็มกว่าที่จะคว้าแชมป์ใบแรกเข้าสู่สโมสรได้ดังนั้นเราอาจจะต้องรอความสำเร็จนานถึง 3-4 ปีเพื่อเทียบเท่ากับครั้งแรกก็มีความเป็นไปได้ โดยการนี้ผมยอมรับว่าผมไม่เคยคิดว่าลิเวอร์พูลที่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วย4รายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วและคว้าแชมป์เข้าสู่สโมสรได้2รายการนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นคนละทีมและมีฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำไปเรื่อยๆในฤดูกาลนี้โดยในตอนแรกผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมที่พิเศษที่สามารถส่งนักเตะดาวรุ่งลงไปผสมผสานกับผู้เล่นทีมชุดใหญ่และจะทำให้ผลงานของทีมไม่ตกลงไปแต่ผมก็คิดผิดเพราะทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงถ่ายผู้เล่นจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งนั้น ไม่มีทีมไหนที่เคยทำได้พร้อมๆกันทั้งการเปลี่ยนแปลงทีมและการคว้าแชมป์ต่อเนื่องเพราะมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่นี้ โดยเอียนรัตนะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลไว้ว่า ผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวของเจอร์เก้นคล็อปและทำใจเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าเราอาจจะคว้าแชมป์ไม่ได้เลยต่อจากนี้อีกนานหลายฤดูกาลเพราะในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความชัดเจนอยู่แน่นอนว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมชุดใหม่แทนที่ผู้เล่นชุดเก่าแบบยกชุดดังนั้นผมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจเจอร์เก้นคล็อปและเฝ้ารอให้ทีมกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งแน่นอนว่าการที่ลิเวอร์พูลนะครับจะกลับมาเป็นทีมระดับท็อปอีกครั้งหนึ่งในนั้นมันจำเป็นต้องใช้เวลาและแต่ละทีมนั้นก็ต้องใช้เวลาเปลี่ยนแปลงทีมและกลับมาอยู่จุดที่ดีอีกครั้งไม่เท่ากันครับแน่นอนว่าทุกคนอยากเห็นลิเวอร์พูลกลับมามีลุ้นแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลหน้าและรวมตัวของผมด้วยอีกคนแต่ผมก็เข้าใจว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลหน้าผมเคยอยู่ในทีมลิเวอร์พูลในยุครุ่งเรืองสุดขีดในช่วงทศวรรษ 80 ทีมของเราคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายเข้าสู่สโมสรตอนนั้นผมกับเพื่อนร่วมทีมมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทุกทีมแต่เมื่อนักเตะภายในทีมนั้นมีอายุมากขึ้นและการเสริมทัพผู้เล่นใหม่นั่นไม่ตอบโจทย์นั่นมันจึงทำให้ทีมของเราก้าวลงจากยุคที่เคยประสบความสำเร็จในที่สุดและในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันกับทีมของผมในเวลานี้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำอย่างเดียวก็คือการเฝ้ารอและให้กำลังใจทีมไปเรื่อยๆเอียนรัตกล่าวทิ้งท้าย ปรับตัวได้ปังแน่ยันรัฐเปิดเผยยังเชื่อมั่นในฝีเท้าของดาร์วิน นูนเยสเชื่อมั่นในศักยภาพยันรัฐนะครับระบุตนยังเชื่อมั่นในศักยภาพของดาร์วิน นูนเยสอย่างเต็มเปี่ยมโดยบอกว่าดาร์วิน นูนเยสเป็นนักเตะประเภทที่สามารถทำ3หรือ4ลูกภายในเกมเดียวได้อีกด้วยนะครับเอียนรัฐตำนานกองหน้าทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าตนยังเชื่อมั่นดาร์วิน นูนเยสว่าจะทำผลงานยอดเยี่ยมกับหงส์แดงได้ ก่อนที่เกมกับเอเวอร์ตันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นั้นดาร์วิน นูนเยสทำประตูได้แค่1ลูกจากการลงเล่น8นัดหลังสุดในทุกรายการในขณะที่นับผลงานในตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นเขาก็ยิงได้10ลูกจากการลงสนามในทุกรายการ26 เกมส่งผลในช่วงที่ผ่านมาแข้งในวัย 23 ปีโดนตำหนิเรื่องฟอร์มการเล่นหนักพอสมควรโดยเลดเปิดเผยว่าตอนนี้เขาขาดแค่ประตูเท่านั้นเองเขามีโอกาสทำประตูหลายครั้งจริงอยู่ว่าเขายิงไม่ได้เยอะเท่าไหร่นักแต่ผมก็ไม่กังขาในตัวของเขาเลยเขาต้องการเวลาสำหรับการปรับตัวผมรู้ดีว่าการไปเล่นในต่างประเทศอื่นนะมันเป็นยังไงตอนนี้แฟนบอลต้องให้การสนับสนุนเขาและผมมองภาพออกเลยว่าเขามีดีพอที่ยิง3หรือ4ลูกภายในเกมเกมเดียวเขาเป็นนักเตะประเภทนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือเขาจะทำประตูได้หลายลูกแน่ ทาคอฟสกี้เขาใช้ฟอร์มเก่งที่ล้มปืนบุกเยือนแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้เจมส์ทาคอฟสกี้นะครับกองหลังของเอเวอร์ตันหวังว่าทีมของเขาจะงัดฟอร์มเก่งในเกมก่อนหน้านี้ที่เอาชนะอาร์เซนอลมาใช้อีกครั้งในการไปเยือนลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ เอเวอร์ตันนะครับภายใต้การนำทีมของชอนไดเอาชนะทีมจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลได้ 1-0 ในเกมพรีเมียร์อังกฤษเมื่อสัปดาห์ก่อน การแข่งขันกับทีมลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์คือสิ่งที่พวกเราเฝ้ารออดีตกองหลังเบอร์ลี่ที่เป็นผู้ทำประตูชัยในเกมชนะอาร์เซนอลกล่าวกับลิเวอร์พูลพวกเรามีสัปดาห์ที่หนักก่อนนั้นแล้วเราก็ต้องลงเล่นอีกครั้งในเวลาไม่กี่วันดังนั้นเราจึงมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักและรอคอยเกมต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ ผู้จัดการทีมไม่สนว่าเราจะเล่นกับใครก็มีแนวทางเดียวกันที่แน่วแน่ พวกเราต้องการเป็นทีมที่ยากที่จะให้ใครมาเอาชนะพาบอลไปข้างหน้าไปสู่ข้างในและรอบๆเขตโทษพวกเรามีพลังงานที่จะทำสิ่งเหล่านั้นทั้งทีมซึ่งคุณก็ได้เห็นกันแล้วในการเจอกับอาร์เซนอลพวกเราจะไปที่นั่นแอนฟิลด์และพวกเราเฝ้ารอเกมนี้กันอยู่ เพราะมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่ได้มีส่วนร่วมแน่ คู่แข่งสำคัญคือตัวเองอาริชอนเบเกอร์กระตุ้นหงแดงรวมใจสู้ท็อฟฟี่เมนเอเวอร์ตันอาริชอนเบเกอร์นายประตูลิเวอร์พูลชี้คู่แข่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ของหงแดงก็คือตัวเองพร้อมกระตุ้นเพื่อนๆรวมใจกันสู้เพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีในการเจอกับเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลครับไม่ชนะใครมา4เกมติดในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วทำให้อันดับร่วงกาวรูดมาอยู่อันดับที่10มีคะแนนตามหลังนิวคาสเซิลอันดับที่4อยู่ถึง12แต้มโดยแข่งน้อยกว่าอยู่2นัดซึ่งในค่ำคืนนี้พวกเขาจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันคู่แข่งร่วมเมืองในศึกแห่งศักดิ์ศรีเมอร์ซี่ไซส์ดาร์บี้แมตช์หากพวกเขาเอเวอร์ตันมีความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับเราอย่างแท้จริงผมคิดว่าเนื่องจากฟอร์มการเล่นของพวกเรา ไม่ใช่เพราะของคู่แข่งหรอกอลิสันเบเกอร์กล่าวผมเชื่อว่าในช่วงเวลานี้คู่แข่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือตัวเราเองแล้วหลังจากนั้นแน่นอนว่าเรามีเอเวอร์ตันที่มาพร้อมกับคุณภาพที่ดีจริงๆพวกเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีแต่พวกเขาก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมพวกเขามีความกระตือรือร้นพวกเขาเอาชนะจ่าฝูงของลีกและสิ่งนี้ก็แสดงให้ว่าพวกเขามีคุณภาพที่นั่นอยู่ภายในทีมของพวกเขา มันคือดาร์บี้พวกเขาจะต่อสู้เพื่อผลการแข่งขันแต่เราก็จะต่อสู้เช่นเดียวกันเรามีกองเชียร์ของเราอยู่ในฝั่งของเราและเมื่อเราอยู่ด้วยกันเราแข็งแกร่งกว่าเดิมเรารู้ว่าเราแข็งแกร่งอย่างไรเมื่อเราอยู่ด้วยกันในสนามและกับการที่กองเชียร์ทำการหนุนหลังเรา และนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเป็นในวันจันทร์นี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับค่ำคืนนี้นะฮะแฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับตี 3บ้านเรานะครับเดี๋ยวกลับมาคุยหลังเกมเช่นเคยนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ